ใจพี่นาคครับ
ช่วงนี้ก็ผมเดี๋ยวเรามาโหเอาเลิกเอาชัยสักสามรอบแล้วกันนะฮะ ร่วมกันโหร่วมกันฮิวแล้วกันนะครับช่วงนี้ฮะเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ทางคณะเจ้าภาพแล้วกันนะจ๊ะเตรียมตัวเตรียมตัวจ้ะ โห โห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  เอาโห เรียนเชิญครับช่วงนี้ฮะขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านร่วมสนุกสนานกันในจังหวะรำวงเรียนเชิญเปิดฟอร์ด้านหน้าเวทีได้เลยช่วงนี้ครับผมมาแล้วจ้ะสวัสดีครับคุณแม่ ชัดช้า อยู่ไหน กันหนอแฟนอา ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้การไปหวังใจเธอนะ ไม่มีแก้วตามางานบวชปวดใจ อยู่ไหน กันหนอแฟนอา ที่รักหรือไปงานนาคบ้านไหน เขาเลี้ยงดีเขามีฟอร์มใหญ่ ลืมนาคบ้านไหนปล่อยให้เงาเฝ้างานมา หรือว่า เวลาไม่ว่างหรือเรื่องตุงตังไม่พอจะออกของขวัญ ฝันตาว่าจะมาแต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัวอยู่ไหน กันออแฟนอา ที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแซงแย่งตัวแวะอยู่ที่รั้วริมทาง โอ้ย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  เออ อยู่ไหน กันอแฟนอา ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้การไปหวังใจเธอนะ ไม่มีแก้วตามางานบวชปวดใจ อยู่ไหน กันอแฟนอา ที่รักหรือไปงานนาคบ้านไหน เขาเลี้ยงดีเขามีฟอร์มใหญ่ ลืมนาคบ้ ไหนปล่อยให้เงาเฝ้างาน หรือว่า เวลาไม่ว่าง หรือเรื่องตุงตังไม่พอจะห่อของขวัญ ขวัญตาว่าจะมาแต่ว่าโอ้อยู่ด้วยช่วยนี่ขนาดแบงค์ยี่สิบยังขนาดนี้โอ้ยอยู่ไหน กันอแฟนนา ที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแซงแย่งตัวแวะอยู่ที่รั้วริมทางโอ้ โอ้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  สานต่ออีกสักหนึ่งผลงานเพลงช่วงนี้ครับ พิเศษสำหรับสาวสวยด้านหน้าเวทีทุกๆท่านแล้วกันจ้ามามามา โอ้โห ชัดช้า วันนี้มีแต่คนสวยๆนักดนตรีผมนี่โอ้โหยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันเลยทีเดียว สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองอะไรจะให้เจ้าแต่งพลันละมาถึงยามแรงแล้วจะพาน้องแต่งตัวเดิน พลันละก็จริงนะน้องไผ่มองก็ว่างามสมคิ้วต่อก็ยังแถมคอกลมห่างตาแม่คมเหมือนจะบาดใจชาย อยากหัวบ้านอยู่ใส ผู้ใดแล้วก็เป็นคู่ซ้อนแม้นยามนอนแล้วบ่มีไผกอดสองแขนของอายสิสอดกอดไว้บ่อยไผมากลอ ช้าช้า หอมลายซีเมนแก้มนางหอมต่างกว่าสาวอื่นๆหากได้นวลน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นแล้วก็บ่ได้ตื่นตามหมดแล้ว ตกตกใจหมดเลย โอ้ย ตรงนี้เอาไม่ได้ตรงนี้เอาไม่ได้ เจอเจอ
ร่วมงานในวันนี้ผมในฐานะที่เป็นพิธีกรในวันนี้ได้รับเกียรติจากทางคณะเจ้าภาพคือคุณพ่อสมพงษ์คุณแม่สำนวนจิตประสุขในวันนี้ผมสทกิตธนพัฒน์วงจวงครับรองประธานสภาเทศบาลเมืองท่าโขงซึ่งเป็นครูคือคุณแม่สำนวนท่านบอกว่าท่านเข่าไม่ค่อยดีท่านเลยขึ้นขึ้นไม่ได้ครับขึ้นไม่ไหวนะครับครับเดี๋ยวนี้ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราก็จะ มีการ ของพวงมาลัยให้กับเจ้านาคและอันดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญคุณสทธนชัยโกยชัยนะครับสมัญญานนท์นะครับสมาชิกเขตสองนะครับ ลำดับต่อไปก็เรียนเชิญท่านสทมนตรีสุขสมพรนะครับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าโขงนะครับยืนอยู่ก่อนนะครับ อันดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณฉลวยศรีประดู่นะครับเลขานายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าโขงนะครับพงษ์สังสวัสดิ์นะครับเลขานายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าโขงนะครับ และอันดับต่อไปก็เรียนเชิญท่านสนั่นขุนเอมนะครับที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าโขงนะครับและอันดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านชลิตลิ้มรสสุคนนะครับประธานสภาเทศบาลเมืองท่าโขงนะครับ ครับและอันดับสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นใครไม่ได้ครับคือท่านนายกสุเทพวงศ์แจ้งนะครับปรบมือให้กับท่านนายกวงแจ้งของเรานะครับวันนี้ท่านก็มาเป็นประธาน ในพิธีงานอุปสมบทในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านได้กล่าวโอวาทและ กล่าวคำอวยพรให้กับเจ้าภาพในค่ำคืนนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านครับ
อนุโมทนาบุญในงานอุปสมบท ของนาคสมปองจิตสุขนะครับซึ่งเป็น บุตรชายของ คุณพ่อคุณแม่เจ้านาคก็รู้สึกวันนี้ดีใจมากนะครับหลังจากที่ คุณพ่อคุณแม่นะครับได้เลี้ยงดู ครับนาค สมปองมาจนอายุครบบวชนะครับให้ ให้การศึกษานะครับเจ็บป่วยให้การรักษาให้อาชีพ ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับของนาคสมปองที่จะได้ทำหน้าที่สองประการด้วยกันนะครับประการแรกก็คือ วันนี้จะได้ บวชนะครับเพื่อทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับหน้าที่ที่สองนะครับ จะได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์เพื่อเพื่อที่จะเผยแพร่ พระพุทธศาสนาของเราให้คงอยู่คู่กับคนไทยตลอดไปตราบนานเท่านานนะครับซึ่ง เจ้านาคนะครับพวกนี้ก็จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ก็ขอให้พ่อนาคจงได้ตั้งใจนะครับที่จะ ศึกษาพระธรรมวินัยทั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ รวมถึงนะครับ ฟังคำสั่งสอนของพระอุปัชฌาย์พระพี่เลี้ยงนะครับเพื่อจะให้บุญของเราขอให้พ่อนาคสมปองนะครับ จงประพฤติดีประพฤติชอบด้วยกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมนะครับและในโอกาสที่เป็น มงคลวันนี้นะครับ ผมก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับที่ครอบครัวจิตสุข และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานวันนี้เคารพนับถือรวมถึง บารมีแห่งการทำบุญใหญ่นะครับคือได้บวชพระสมปองในวันนี้จงดลบันดาลประทานพรคุ้มครองปกป้องรักษา ให้เจ้านาคเจ้าภาพแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมอนุโมทนาบุญวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนามีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปครับกราบขอบพระคุณครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาวันนี้ขอเรียนเชิญเจ้าภาพครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆและ ญาติมิตรมิตรสหายที่มาร่วมงานกับผมในครั้งนี้ขอขอบคุณมากครับ
ท่านบอกว่าท่านขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานนี้ขอขอขอบคุณท่านนายกที่มาเป็นประธานให้เจ้านาคมีอะไรไหมฮะ ไม่มีนะเจ้านาคไม่มีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะให้เจ้านาคได้ไปรับแขกนะครับเพื่อจะได้พบปะพี่น้องนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดี ฝนฟ้าก็ไม่ตกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถือว่า ยินดีที่จะรับใช้เป็นอย่างมากไม่ต้องกลัวนะครับโต๊ะหน้า ชินวัตรเดี๋ยวได้สนุกสนานเดี๋ยวผมจะกลับมานะครับเดี๋ยวผมจะไป
เอาช่วงนี้หลังจาก
มามารำร้องเพลงรำนำได้รำเฮฮาถึงคราวจะสุขสนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญา มามารำร้องเพลงรำนำไรรำเฮฮาถึงคราวจะสุขสนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ถึงคราวพวกเราพัก ปากไมตรีเราบอกยามนี้สุขีชื่นชมเทงปะเทงปะเทงปะ เทงปะเทงปะเทงปะเรามาสุขใจไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย ปรารถนาสร้างชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรักคู่ใครและเจ้าขวัญใจสระบุรี น้องแค่เลยช้ำหัวใจ
ยังไงครับ
โดนพูดทั้งสุดโสภาที่จะมารำไกลๆหวังว่าคนใจมาซึ้งไว้ไว้มาลอง
น้องแซ่ก็ใส่เสื้อลายเศร้าให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูจีกระหนุ่มมือเพียวยา รำรำรำมาสิมารำ โอ้ยเอวดีไหมคุณเอ้ย ไม่อยากเชื่อว่ายังโสด ยวนยา จะย้ำเธอก็ไม่ย้ำจะยิ้มมาเธอก็ไม่ยิ้มมาได้แต่อมยิ้มและมองนะ ยามที่เธอยิ้มมาตาสะดุดหัวโต
สะดุดยังไงอะนั่นน่ะ
เอวดีนะ ใกล้แล้วก็ไปอีกนิดจ้ะเช็ดชิ้นแล้วก็ไปอีกหน่อย ลำใกล้สาวน้อยอีกหน่อยแล้วลำใกล้ๆแล้วหัวใจงวยงงฉันรักเธอละเมอพะวงที่ขอไปส่งละบ้านน้องเอาไหม นางรำที่ยังโสดได้โปรดเสียงหน่อยแล้ว มองดูดาวเดินที่ไรสวยงามจับใจอยากไปค่อยคว้าเธอเห็นดาวไปและช่วยทำไรนาถ้ามองอิจฉา เมื่อไรจะได้ขนตาและจะเคียงข้างกาย
อยู่เคียงข้างกาย
เหมือนตายายและที่บนจันทรา
เธอตายาและที่บนจันทรา
อยากไว้ละสาวๆไม่รักเราน้ำตาหล่นไหล ร่องลงหัวเขาโทเราแล้วก็เพียงเช้าดิน
พอเราไปเพียงเช้าเดียว
ช้ำจนทีละพอสิ้นเดือนดาว
ช้ำจนทีละ
เอาเดือนดาวฉันต้นเหน็บหนาวราคาฟ้ามนละเธอละมีคนนะเฮ้ยเฮ้ยร่ำรวยเงินทองแล้วมาซื้อเจ้าไป
เสียงหวานจังเลยวันนี้
โอ้โห ตอนนี้สาวน้อยเราเหนื่อยแล้ว สาวน้อยเราไปพักแล้ว อ่ะ คุณพี่ขาออกมาเยอะครับโอ้ย สาวแหล่สาวแหล่ อยากเห็นหน้าแท้ๆ
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณพี่ชัยครับ
เอาที่ฮอตเลย
พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าจ้าสามัคคี โอ้สาวแหล่บาดนาเธอสวยเด่นดังพระจันทร์วัน ไอจะหาเงินทองไปขอแต่งค่าดองแพงไอพร้อมจะไปขอขอ สาวน้อยจ๋าเอวมา เฮ้ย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 สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บาง เอวมา ไอจะหาเงินทองไปขอแต่งค่าดองแพงไอ้พร้อมหมุนติ้วหมุนติ้ว เดี๋ยวจะได้นะคุณพี่ ขอบคุณลูกสาวค่ะ
เมื่อกับผู้สาวแก้มนวล เมื่อได้กลับกันที่ได้ได้ใจข้างลำดวนหัวใจไอสะดวกจะลุกออกไปหาจะได้ไอฉันงามตาก็ได้ได้บอก มาหลอกให้มอนหา ไอหาจริงทางน้องบ่มีปัญหายินดีไร อายานแต่ทาง มาหลอกให้มอนหา ขอบคุณค่ะหากไอหาจริง ทางน้อง เอาบ้าเอาบ้า เอาอยู่แล้ว เอาฮะมีละไปเอามันคนละสักหน่อยเอาได้พอแล้วนะมาเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย่พี่จะพาไปขึ้นรถ เอาผู้ใดมามีผัวขอเสียงนะจ๊ะ เดี๋ยว ไปก็ไม่ได้ปากบอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบ้างก็ละพี่ไปป่าจำเดินไปนั่งพี่บ่ละน้องไปนั่งพี่บ่ละน้องมันสิไปได้สมองละพี่พาไปเดียวฮักน้องเพื่อนจะเป็น ยาวไปยาวไป ขอเสียงคนอีสาน รักมัน ที่มีของคนให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกคอ ที่ผูกโบให้อะไร อ่ะ เอาเหรอ ขอสิ่งที่ทำคงไม่มีทางแก้รักแท้ก็คงไม่จำอยากจะขอจะทำของสัญญายังหาไม่เจอ จะเดินไปเป็นปีสิบปีโดยมีความหวัง อักษรรักมาภาชนะก็ยังดูหัวใจประกางหัวใจผู้ดูช้ำเหลือเกิน รักของคนเจ็บคนช้ำรักของคนเจ็บคนช้ำเฮ้อเฮ้อ ใจ หรือว่ามองที่หน้าตาฉันอยากรู้ทำไมฉันสวยขึ้นมาเธอนั้น ของหนูมันออกเป็นแบน ไอ้ลายกระเป๋าก็คงได้ เห็นยามใดใจหายยามนั้น เขาซื้อให้เรา เมื่อวาน ตายจ้ารู้แล้วรู้แล้วปิดหน้ามิดแล้วเลย ก็กับใครก็เชิญไปเลยไปเลย อยากใช้ในตาเกิดไปมาวอง เอาโบผูกคอ โยนที่เขาคำคนอกสนกระโบ
พี่เฮ็ดบาปบ่ลงอีหลีบ่แย่งสามี ผู้ใด ผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟน บ่เอาเด้อไอเอ้ย ป้าเมียมาเด้อ สิทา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 เด้อไอเอ้ยเป่าไปป้าเมียมา เพลงไหนเป็นพิเศษนะแนะนำขึ้นมาได้เลยนะจ๊ะ
เสียงอยู่ใสเสียง
แม่ห้างมีแม่แม่ห้าง
เอวมา
หัวพันคนไปผู้ไว้แหลกลานมาไปนางฝันหัวพันลา ดีแม่ห้างมหาเสน่ห์เทกว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างยามเช้าแค่กว่าสาวๆนักเรียนมอ โอ้ยน้องไอ้คือต่อจอจังสาวแม่ห้างคนงามข้าวแพงเอ้ยเคยมีแฟนก็ตามมาธรรมดาเป็นไฟแล้วนางนางเอ้ยเคยแป๋วเคยป้อนก็บอกว่าเคยตะขาทักให้ห้ามใจก็บ่ฟังได้น้องเอ้ยไอ้วังเชยแม่ห้างคนไทย รู้สบายใจว่าเคียงไกลๆได้พูดได้คุยว้าวสวยๆก็ชอบปะทูกับหูเลยเนาะเหนื่อยเย็นถึงเป็นแม่ห้างก็บ่ได้ห้างเธอกระชอบตบการจะคงมาพออันนี้โดเลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นคู่สร้าง แม่ห้างก็สาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงมีราศีผ่านมาบ่มีปัญหาต่างมันบ่พังจักต่างมันบ่ห่างจังใดเด้อน้องเพียกร่วมชีวิตกับแม่ห้างหันแล้ว อยากแลอยากเริ่มอยากลองอยากจองเป็นคู่สร้างสมแม่ห้างก็สาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงมีราศีผ่านมาบ่มีปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย คำเอ่ยโอวันเปล่าแม่ห้างนางมีดาที่ดีเด้อสบประการตั้งเปียคือสิ่งพี่ต้องการเพราะเคยถูกเจาะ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 เคยถูกเจาะถูกเจาะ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 จนใหญ่มาแล้วคนก็ตามต่างมันบ่
พ่อบอกหัวอับไปฝากป้าป้าไปนั่นหอยไว้หน้าหัวหากลับรถเสียจากหัวแหกลงเก่งหัวรถกะเลยห่างเบิดแห้งหอบพึ่งฮึบป่าห้องงึมมึกฝนกะต้องทำหากหัวเลยมาหอดทำมาต้องเมาเปียกหอดโมหัวเอ้วะ พ่อบอกหัวอับไปฝากป้าป้าไปนั่นหอยไว้หน้าหัวหากลับรถเสียจากหัวแหกลงเก่งหัวรถกะเลยห่างเบิดแห้งหอบพึ่งฮึบฮึบป่าห้องงึมมึกฝนกะต้องทำหากหัวเลยมาหอดทำมาต้องเมาเปียกหอดโมหัว สำหรับพี่น้องขอเพื่อชีวิตเดี๋ยวรอบหน้าจัดให้นะครับพี่น้องครับ เอ๊ะเอ๊ะ รอบหน้าสามชาคาราบาวนะครับ เอ๊ะ อ่ะช่วงนี้ห่อหมกพวกกันครับหนุ่มๆครับเอ๊ะบอย เอา ระยะทางแล้วมันจะไกลห่างสัวสี่หอดละเฮียนเฮา คนมีหลายเอ้าหูอยู่ดอกก็เป็นโลกว่าใส่เอาละใส่เอา ถึงที่ห้า แล้วก็ ห่อบอกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปนั่นหอยไว้หน้าหัวหากลับรถเสือกอยากหัวแหกล้องกินหัวรถกาได้ห่างเบิดแห้งหอบพึ่งดึบดึบป่าห้องดึมดึมฝนกาตกทำหากหัวได้มาหอทำหัวตกเมาเปียกหอดหมอกหัวอ้าว ว้าวหัวไปฝากป่าไปป่าแล้วหัวว่าเอาหอมหมก หัวไปฝากป่า โอ้ยจะได้ผู้ชายเอวดีหน้าดีเลย ฮึบ โอ้ยป้าสิได้อยากจากไกลนี้น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้า เก็บเงินสู้ขอตามไป มีเงินพอเมื่อไร จะไปนะสุขของเอวมาอ้าว นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ฟ้าเงาเรียงราย
ซ้ายขวาซ้าย
น้ำตาอายไหลส่วนหัวใจข้างในมีอะไรอยู่ลองเลย
ลองดูสิดูสิ
สนุกกันต่อจ้าเฮ้เฮ้ หนุ่มๆขอเพื่อชีวิตมาเดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะ
เพื่อชีวิตใครอ่ะ
ชีวิตเรานี่แหละ
น่าสงสาร
สวัสดีพี่น้องร่วมเพศครับ
โอ้โห มาจริงด้วยไหม
สาวจ้า
เชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปโดนเขาล้ออีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด กอดเคยทำใจอยากได้เพชรต้องมาเศร้ากัน ไปโดนเขาล้ออีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด